สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญเจ้าพ่อเจตคุปต์ หลังหลักเมือง กรุงรัตนโกสินทร์ ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นเหรียญเจ้าพ่อ เขียนว่า เจ้าพ่อเจตคุปต์ ปี สองห้าหนึ่งแปด อีกด้านจะเป็นหลักเมือง เขียนว่าพระหลักเมือง กรุงรัตนโกสินทร์ เหรียญรุ่นนี้ถือเป็นเหรียญดีพิธีใหญ่ มีเกจิดังยุคสมัยนั้นร่วมปลุกเสกหลายองค์ เหรียญเจ้าพ่อเจตคุปต์ คือเทพารักษ์ผู้พิทักษ์ความดี ท่านเป็นบริวารพญายม พระเศียรท่านทรงมงกุฎยอดชัย สวมสนับเพลา ใส่สังวาล สวมพระบาท พระหัตถ์ทั้งสองข้างยกเสมอ ในศาลหลักเมืองมีเทพารักษ์ทั้งหมดห้าองค์ มีพระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระการ เจ้าพ่อหอกอง และเจ้าพ่อเจตคุปต์ เหรียญรุ่นนี้มีมวลสาร แผ่นเงิน ทอง นาค ที่นำมาจารโดยเกจิอาจารย์ ดังร้อยแปดรูป ผู้เชี่ยวชาญด้านไสยเวท เช่นหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปั๋งจังหวัดเชียงใหม่ หลวงพ่อเกษมเขมโกจังหวัดลำปาง หลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตจังหวัดขอนแก่น พระอาจารย์ฝั้นวัดป่าอุดมสมพรจังหวัดสกลนคร หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีจังหวัดกรุงเทพ หลวงพ่อเล่งวัดกัลยา หลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือจังหวัดอยุธยา หลวงปู่เทียมวัดกษัตราธิราชจังหวัดอยุธยา หลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามง่ามจังหวัดนครปฐม หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงคราม หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมา และได้มีเกจิอาจารย์ ดัง เจ็ดสิบสอง รูป ร่วมพิธีปลุกเสก มีสมเด็จพระสังฆราช เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ดับเทียนชัย ถือเป็นเหรียญดีพิธีใหญ่ ปลุกเสกปี สองพันห้าร้อยสิบแปด รวมเกจิดังแห่งยุค ร่วมปลุกเสกเหรียญนี้ วันนี้ก็พามาชม เหรียญเจ้าพ่อเจตคุปต์ หลังหลักเมืองกรุงรัตนโกสินทร์ ปี สองห้าหนึ่งแปด เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ